เราคงมีความชัดเจนร่วมกันว่าชุมชนนี้มีมานานนะครับ มีหลักฐานแน่นอนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญแล้วมันนำมาสู่การอพยพหรือยุทธการ ที่เอาพี่น้องลงมาเนี่ยก็คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมิติความมั่นคงนะฮะ เพราะพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ตะเข็บชายแดนนะครับ ก็เลยถูกตีตาว่าเป็นคนพม่าต่างชาติต้องตรวจเลือด DNA เนี่ยมันมีเรื่องพวกนี้เข้ามาเชื่อมโยงนะไอ้ความคิดของรัฐนะฮะรัฐการพัฒนาและความมั่นคง มันเข้ามาผนวกกันเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าอันนี้คือเรื่องใหญ่คจก.มันก็เป็นเรื่องนี้นะกรมน.ก็เข้ามามีบทบาทอย่างมากในคจก.คราวนี้ก็จะเห็นพวกกรมน.สปป.4ของกรมน.นะครับก็ไปโผล่หน้าอยู่ที่นั่นตั้งหลายคนอะไรเงี้ยนะอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นมิติเรื่องพวกนี้มันจึงสำคัญในแง่ที่ว่ามันจึงไป ละเมิดเรื่องของ หลักใหญ่ที่สังคมก็พยายามผลักกันมานานก็คือเรื่องของหลักเรื่องสิทธิชุมชนใช่ไหมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้คือผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญถ้าขยายความนิดหน่อยที่ผมพยายามคุยถามพี่สุนีตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่เขตงานของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยลุงธงแจ่มศรีก็เข้าใจว่าอยู่ที่นี่จนถึงปี37ด้วยซ้ำเนี่ยมันก็เลยโยงกันหลายมิตินะเพราะฉะนั้นไอ้ปฏิบัติการเนี่ยมันจึงไม่สนใจเรื่องสิทธิชุมชนหรือ สิทธิ เรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์การตั้งถิ่นฐานต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นหลักใหญ่แต่ว่าเอาประเด็นรองมาทำลายหลักใหญ่อันนี้ผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ไอ้พรบพูดเลยมา กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยคณะร่างรัฐธรรมนูญก็นะครับ โฆษณาใหญ่โตนะว่าโอ้เป็นหน้าที่ของรัฐใช้ได้เลยนะฮะไม่ต้องมีกฎหมายรองรับแต่ ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะ มันไปยกเว้นหมดนะมาตรา 26 25 นะฮะในรัฐธรรมนูญยกเว้นหมดนะฮะอะไรต่างๆพวกนี้ แล้วก็เหมือนกับเป็นเช็คเปล่าให้ ส่วนอื่นที่ไปนิยามเรื่องความมั่นคงความมั่นคงก็ขยายแบบ โอ้ เหมือนกับเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ผมเองก็เข้าไปเกี่ยวข้องอยู่บ้างเนี่ยเพราะว่าไปเป็นกรรมการไอลออะไรพวกนี้นะครับว่า สหรัฐอเมริกาเข้ามาหนุนหลังให้เงินไอลอเลยอันนี้คือ ความเลอะเทอะของรัฐไทยนะถ้าพูดตรงไปตรงมาในแง่ของการขยายมิติเรื่องความมั่นคงจนกลายเป็นเช็คเปล่าที่ทำให้มันไปเขียนอะไรก็ได้แล้วก็ไปทำลายหลักใหญ่อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับส่วนเรื่อง การประกาศแนวเขตอุทยานเนี่ยก็เป็นที่ทราบดีว่า24 พ.ศ. 2524 เนี่ยนะครับนี้ไอ้ส่วนเนี้ยนะครับ ผมคิดว่า เราเห็น หลักฐานอะไรมากมายเดี๋ยวผมจะเสนอหลักฐานนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของว่ามันอยู่ มาก่อนอย่างไร เพดีน้องๆก็ทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศให้ ถ้าลำดับเหตุการณ์มานิดนึงครับ39เนี่ยก็ชัดเจนว่าการลงมาเนี่ยนะครับ ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของหลักเรื่องสิทธิชุมชนนะแต่เป็นเรื่องของมิติเรื่องของความมั่นคงนะครับ ออกมาแล้วก็ละทิ้งอย่างที่พี่นอนได้คุยนะอันนี้ก็ขอจะผ่านๆไปนะ ปู่คออี้ก็กลับไปนะครับพี่น้องก็กลับไปนะบางส่วนก็ยังอยู่นะครับ จุฬาเองนะครับมูลนิธิปิดทองหลังพระเนี่ยก็พยายามเชื่อมโยงที่จุฬาเขาก็พยายามชวนผมลงไป อยู่บ้างเพราะว่าจะไปทำให้ชาวบ้านปลูกข้าวให้พอกินแรงต่างพวกนี้นะครับอันนี้อาจจะเป็นช่วงหลังด้วยนะครับ ก็เป็นที่ทราบดีอยู่นะพื้นที่ปลูกข้าวก็ปลูกได้อยู่แปลงเดียวนะผมคงพูดไม่ผิดนะพี่หนอนะที่เหลือก็เลยต้องไปปลูกกล้วยต้องไปทำอย่างอื่นต่างๆเพราะฉะนั้น นะครับ เราคงเห็นพี่น้องพยายามเข้าไปพื้นที่ทำกิจเนี่ยนะครับมีร่องรอยเรื่องพวกนี้มายาวนานก่อนที่จะเป็นข่าวในช่วงปัจจุบันครับ ผมเลยไปนิดนึงนะครับไอ้ตรงเนี้ยนะครับเรื่องของช่วงปี54 ทิ้ง ประเด็นเนี้ยนะผมพูดไปเลยแล้วกันนะคือผมคิดว่า ประเด็นของ ศาลปกครองเนี่ยที่พี่หนอมได้พูดไปแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นที่ทราบดีคือ ประเด็นของผมก็คือว่า ศาลปกครองเนี่ยที่วินิจฉัยว่าไม่สามารถให้กลับไปได้เนี่ย ตรงเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในกระบวนการที่มันมีการพิจารณาความผิดไปแล้วใช่ไหมเพียงแต่ศาลปกครองบอกว่ามันไม่มีหลักฐานใช่ไหมฮะ ใช่ครับถูกครับ แต่ประเด็นของผมคืออุทยานเอามา อ้างอันนี้คือ อ้างตลอดนะครับอันนี้คือเป็นประเด็นปัญหาเพราะฉะนั้นประเด็นที่ผมจะพูดต่อไปเดี๋ยวอาจารย์คงพูดต่อก็คือว่า กระบวนการสอบสวนสิทธิ์เนี่ยเพื่อที่จะคืนสิทธิ์นะครับให้กับชุมชนเนี่ยซึ่งอยู่มาก่อนประกาศอุทยานเมื่อปี 2525 24 เนี่ยมันต้องดำเนินการนี้ใช่ไหมครับเพราะมันยังไม่ได้มีกระบวนการนี้ จะไปบอกได้ยังไงว่าผิดอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะใกล้เคียงกับ <laughs> ประเด็นที่กำลังขังคุกกันอยู่เนี่ยนะครับนะเหมือนกับไปพิพากษาไปแล้วเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับทีนี้โอเคนะครับก็ในส่วนของ อพยพที่ก็ เรื่อง MOU นี่ก็เป็นที่ทราบดีอยู่ก็ถูกละเมิดไปเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ผมคิดว่าอันนี้สำคัญอยู่นะมีน้องๆที่ทำคือมันมีร่องรอยการใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับ ในเรื่อง เนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 2495 นะครับเราจะพบเห็นถึง ไร่หมุนเวียนเนี่ยนะในแปลงต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีการหมุนเวียนมาตลอดมีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับ โทษทีมันเร็วจัง โอเคนะเดี๋ยวกลับมาตรงนั้นผมขอพูดพอดีเดี๋ยวจะกินเวลาคนอื่นว่ามีประเด็นที่คิดว่าควรพิจารณานะครับ สองสาม ประเด็นที่ผมอยากจะร่วมแลกเปลี่ยนด้วยคือว่าหนึ่งคือ การอพยพชาวบ้านนะครับลงมาเนี่ยแน่นอนว่าละเมิดหลักสิทธิชุมชนนะฮะ ชัดเจนซึ่งหลักนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวพี่สุนีคงจะขยายต่อความมันจะลงหลักปักฐานเนี่ยมันมาจากประสบการณ์บทเรียนตั้งแต่ช่วงป่าห้วยแก้วใช่ไหมครับตั้งแต่ผมยังเด็กๆนะพี่ไพโรจน์ยังหนุ่มๆอยู่นะครับใช่ไหม หลักพวกนี้มันเกิดมา ยาวนานมากนะครับ ปัญหาเรื่องคนอยู่กับป่าสู้กันมายาวนานมากจนมันถูกสถาปนาเข้าไปในรัฐธรรมนูญ 40 50 โอเคมันพิกลพิการอะไรบางก็แล้วแต่นะ 60 มันก็อย่างที่ว่านะครับมันก็ มีอยู่แต่ เนื่องจากว่ามันอยู่ภายใต้บริบทของรัฐอำนาจนิยมนะครับมันก็เลยไปเปิดช่อง อื่นๆเอาไว้ไปยกเว้นหมดเนี่ยที่ผมพูดถึงมาตรา 25 26 นะครับรวมถึงพรบอุทยานซึ่งออกมาปี 62 เนี่ยนะครับพรบ 3 ฉบับเนี่ยครับ เรื่องป่าอนุรักษ์ คุ้มครอง คุ้มครองสัตว์ป่าแล้วก็ ป่าชุมชนด้วยป่าชุมชนเนี่ยก็สรุปง่ายๆคือทำได้แต่ป่าช้าป่าโรงเรียนป่าบ้านนะป่าชุมชนไม่สามารถที่จะทำได้ในป่าอุทยานป่าอุทยานสอบสวนสิทธิ์ที่พี่นอนพูดถึงเนี่ย240 วันเนี่ยคือสุดท้ายแล้วเนี่ย แม้อยู่มาก่อนก็ได้แค่ ให้อนุญาตใช้ระเบียบใหม่เนี่ยผมเห็นเพิ่งดูเมื่อคืนเขียนว่าให้ไม่เกิน20ไร่แล้วไม่เกิน20ปีเนี่ยนะนั่นมันไม่ได้หมายความว่ามันไปรับรองสิทธิชุมชนตามที่คุยนักคุยหนาว่าบังคับใช้ได้เลยมันไปถูกยกเว้นเรื่องพวกนี้อันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่อง เงื่อนไขกระจุ๋มกระจิ๋มเก็บบุกไม่ได้อะไรต่างพวกนี้นะต้องทำกินเป็นปกติวิสัยเก็บเห็ดก็ได้ พอกินอะไรแบบนี้นะครับอุทยานทะเลก็จับปลาก็ต้องเป็นฤดูอะไรพวกนี้ ไม่พอทำมาหากินนะถ้าตามกฎเกณฑ์อะไรพวกนี้นะอันนี้ก็ยังมีอะไรอีกมากซึ่งตอนนี้ก็จะมีไอ้กฎหมายลูกระเบียบอะไรออกมาเนี่ยซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่อีกส่วนนึงนะครับ อันนี้ประเด็นนี้ผมก็อยากจะพูดด้วยนะครับประเด็นที่2นะครับก็ที่ได้พูดไปแล้วคือผมคิดว่า การปฏิบัติการทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับพี่น้องบางกลอยบนเนี่ยมันไม่ชอบธรรมในแง่ที่มันไปอิงกับเรื่องของความมั่นคงซึ่งหลักความมั่นคงเนี่ยนะการขยายเขตแดนอำนาจของหน่วยงานความมั่นคงโดยเฉพาะกรมนนะซึ่งไปปฏิบัติการร่วมกับจังหวัดเนี่ยนะผมคิดว่าเรื่องนี้มันต้องมาคุยกันให้ชัดว่า ไอ้มิติเรื่องของความมั่นคงใหม่ที่นิยามที่มันมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพยากร ป่าไม้ที่ดินหรือการพัฒนาอะไรพวกนี้นะครับมันจะทำได้แค่ไหนอย่างไรนะแล้ว ที่สำคัญคือมันต้องไม่ไปทำลายหลักการใหญ่เรื่องของหลักสิทธิชุมชนหลักสิทธิมนุษยชนใช่ไหมของผู้คนต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้คือเรื่องใหญ่ที่ มันนำมาสู่การอพยพแล้วก็ ไม่ยอมไปสืบสวนสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยนะที่จะไปคืนสิทธิ์ให้แม้ชุมชนจะอยู่มาก่อนประกาศอุทยานต่างๆพวกนี้นะครับ ประเด็นเรื่องของ คำสั่งของศาลปกครองอันนี้ได้พูดไปแล้วนะครับผมคิดว่า ในประเด็นนี้นะครับยังมีประเด็นที่สามารถที่จะถกเถียงกันต่อไปได้นะครับว่ามันไม่ได้เป็นคำพิพากษาใช่ไหมครับ มันยังไม่มีหลักฐานพอที่จะไปบอกว่าชาวบ้านผิดแล้วจะไปห้ามได้ยังไงเนี่ยนะครับอันนี้คือผมคิดว่านี้เป็นประเด็นใหญ่นะครับ เรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นในแง่นี้นะครับอุทยานจึงไม่มีความชอบธรรมนะที่จะไปอาศัยคำสั่งศาลปกครองนะแล้วก็ไปห้ามชาวบ้านไม่ให้กลับไปในที่ทำกินเดิมนะซึ่งเขามีสิทธิ์อยู่แล้วตามหลักสิทธิชุมชนนะครับ นี่ ประเด็นเรื่องอาจจะเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวอาจจะปรึกษาให้ท่านอื่นพูดนะฮะมีการ วิเคราะห์กันว่าการฟ้อง6รายเนี่ยนะครับ มันก็น่าจะบังคับที่6รายใช่ไหมไอ้ที่เหลือเนี่ยฮะ90กว่ารายเนี่ยนะครับใช่ไหมอันนี้ถ้าในกรณีที่ ศาลปกครอง ถ้าบอกว่า ตามที่อุทยานอ้างเนี่ยนะครับไอ้รายอื่นๆมันก็ไม่ควรจะบังคับใช้อะไรเงี้ยนะครับ ในส่วนร่องรอยการทำประโยชน์เนี่ยนะครับโอเคเนี่ยนะครับอันนี้ผมคิดว่า น้องเขา ทำใช้เวลามากพอสมควรเป็นหลักฐานที่สำคัญที่แสดงให้เห็นถึงมันมีการพบร่องรอยการใช้ที่ดินนะครับในแง่ของไร่หมุนเวียนนะครับที่ชัดเจนครับเนี่ยครับก็มี บางปีก็มีแปลงใหม่โผล่ขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แปลงพวกนี้ก็จะหมุนกันอยู่ใน รอบต่างๆเหล่านี้นะครับ มีการทำกินอยู่ตรงที่เดิมมีอยู่ในขอบเขตเดิมนะครับ เนี่ยนะครับมันไม่ได้มีการไปบุกรุกอะไรพวกนี้นะฮะอันนี้ก็คือหลักฐานที่สำคัญที่เขาพยายามทำให้นะครับ แล้วก็พอปี 45 เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า มันยังมีร่องรอยใช่ไหมครับ การใช้ที่ดินเดิมแต่ว่ามันถูกอพยพลงมาใช่ไหมครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ ยังมีร่องรอยที่ให้เห็นอยู่นะครับ อันนี้คือปี 64 เนี่ย ส่วนที่พี่น้องเข้าไปทำเนี่ยอันนี้เป็นประเด็นสำคัญว่าที่บอกว่าบุกรุกนะครับแล้วก็จะ อุทยานไอ้พรบอุทยานใหม่นี่โทษ4 ถึง 20 ปีนะปรับ 400,000 ถึง 2 ล้านบาทเนี่ยนะครับเพิ่มมาแบบโอ้โหมหาศาลอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับของพรบ อุทยานฉบับใหม่เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือเขาสังเกตให้ดีเนี่ยเขาไปทำกินในแปลงเดิมทั้งสิ้นนะแบบที่พี่หนอมได้พูดถึงใช่ไหมครับก็คือกลับไปที่ทำกินเดิมเพราะไอการอยู่ข้างล่างมันไม่สามารถที่จะทำมาหากินได้นะครับอันนี้ก็คือ ภาพที่ สะท้อนให้เห็นชัดเจนนะมันจะไม่ใช่เป็นการบุกรุกใหม่นะไอการไปฟ้องการบุกรุกนะครับโดยอาศัยพรบอุทยานเนี่ยแล้วก็โทษถึง4 ปีเนี่ยนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่มัน ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงนะครับโอเคครับอันนี้ก็ ไม่ดูแล้วกันนะ อันนี้ก็ไม่อันนี้ก็อย่าไปพูดถึงเขามากเลยนะไอ้ทางด้านขวาเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเลยนะ คน อันนี้ก็คนนี้ก็บ้าไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ครับโอเคอันนี้ก็ เรื่องชุดทหารเนี่ยนะครับก็ได้พูดไปแล้ว นี่ผมสุดท้ายพอดีเวลานิดนึงขอนิดเดียวนะครับคือทิ้งไว้ให้พี่สุนีแล้วกันผมคิดว่า เรารู้ดีอยู่ว่า เมื่อสอบสวน เนี่ยเรียกอะไรก็แล้วแต่240วันเนี่ย พบว่ามีชุมชนเนี่ยนะครับ 1,100 ชุมชนเอ้ยโทษ 4,100 ชุมชน ที่สำรวจพบว่าอยู่ในเขตอุทยานและ อนุรักษ์เนี่ยเนื้อที่ 4.2 ล้านไร่ อันนี้คือ ผมจะบอกว่าบางกลอยเนี่ย มันไม่ใช่มันเป็นแค่หนึ่งใน นี่ ปัญหามันจะลุกลามมหาศาลเนี่ยนะครับใช้วิธีคิดแบบนี้ไม่มีทางเลยนะครับ ผมขอฝากอันนี้กับอาจารย์ปริญญาพอดีเขาฝากเขาคิดว่าทางออกอันนึงก็คือเรื่องของการ ตั้งกรรมการมา สอบสวนเนี่ยนะครับเรื่องนี้นะครับดูเรื่องของข้อเท็จจริงเรื่องสิทธิ เพื่อที่จะได้คืนสิทธิ์ให้กับชาวบ้านต่างๆพวกนี้นะกระบวนการต่างๆเหล่านี้นะน่าจะเป็นส่วนที่สำคัญนะครับกรรมการตั้งเอาไว้ตอนนี้ก็แทบจะไม่ได้ทำงาน MOU ก็ถูก กระทืบเรียกอะไรฉีกไปแล้วไม่ใช่กระทืบขอโทษทีนะครับอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมคิดว่าในระยะสั้นเนี่ยนะครับควรจะต้องกลับมาพูดในเรื่องพวกนี้นะเรื่องการดำเนินคดีนะครับข้อเท็จจริงมีมากมายเดี๋ยวท่านอัยการก็อาจจะให้ความเห็นได้ดีกว่าผมแต่ว่าข้อสังเกตของผมก็คือว่าผมคิดว่ามันมี อะไรต่างๆที่เป็นเงื่อนไขมากมายที่ไม่สมควรที่จะไปดำเนินการเพื่อมันไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเลยนะในเรื่องแบบนี้นะครับก็ โอเคนะครับส่วนเรื่องใหญ่เดี๋ยวก็ให้พี่สุนีได้พูดถึงนะฮะว่าไอ้ประเด็นแบบนี้นะครับถ้าเรามองโดยภาพใหญ่ว่ากรณีบางกลอยอย่างที่ว่านะครับมันเป็นหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะมันสะท้อนปัญหาความพิกลพิการของหลักเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องสิทธิชุมชนที่มันบิดเบี้ยวไปอะไรต่างๆพวกนี้ก็ขอฝากพี่สุนีไว้แล้วกันนะครับผมก็ขอท่านี้ขอบคุณมากขอโทษทีนะครับ
ค่ะขอบ